สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมได้นะครับคราฟช็อกโกแลตครับของดีจากอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่ผมเชื่อว่ามีต้นโกโก้นะครับที่อายุมากกว่า 30 ปีเนี่ยหลงเหลืออยู่นะครับเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยครับแล้วก็วันนี้คุณน้ำผึ้งนะครับก็ได้ส่งนะครับเป็นคราฟช็อกโกแลตนะครับแล้วก็เป็นโกโก้ nib ด้วยนะครับมาให้ผมได้ test นะครับซึ่งผมก็ได้ทานแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากนะครับใครที่เป็นสาย craft สาย dark นะชอบช็อกโกแลตแนว homemade นะครับโดยการทำเองเนี่ยไม่ใช่แนวช็อกโกแลตโรงงานเนี่ยผมก็อยากจะฝากไว้เลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับ Rose Coco Garden นะครับก็เป็นแบรนด์ของคุณน้ำผึ้งเจนจีรานะครับที่อยู่ในอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นโกโก้พันธุ์ลูกผสมนะครับที่ก่อกำเนิดในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเรานี้เองนะครับที่คุณพึ่งส่งมานะครับก็มีพวกก่อโกโก้ nibs นะครับแล้วก็มีคราฟช็อกโกแลตที่เป็นโกโก้นะครับ 75% นะครับใช้ brown sugar หรือน้ำตาลแดงนะครับแล้วก็มีส่วนของเป็น milk นะครับอันนี้เด็กๆทำทานง่ายครับเป็น dark milk chocolate ซึ่ง 58% นะครับมีส่วนผสมแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่แบบสาย dark จัดๆนะครับก็พลาดไม่ได้เลยนี่คือ dark chocolate แบบ 100% นะครับแล้วก็ที่ผมได้ทดลอง test นะครับที่แกะมาทานแล้ว 1 ชิ้นเนี่ยก็เป็นคราฟ 75% นะครับที่มีผิวสัมผัสที่ดูค่อนข้างแวววาวเลยนะครับก็มีการทำ peeling ที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็หักมาก็มี snap นะครับแล้วก็เป็นกลิ่นของคราฟช็อกโกแลตที่ละมุนละไมนะครับซึ่งถ้า ใส่ลงไปในปากแล้วเนี่ยก็ มีความละเมียดละไมนะครับแล้วก็มีความเป็นคราฟจริงๆครับ นี่คือช็อกโกแลตที่ต้องบอกว่า ไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตแนวของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมีความเป็น กลิ่นสมุนไพรนะครับมีความเป็น มีได้รู้สึกสัมผัสถึงน้ำมันของช็อกโกแลตนะครับน้ำมันโกโก้ ที่อยู่ในตัวเมล็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ยังไม่เคยลองทานสายคราฟช็อกโกแลตนะครับก็แนะนำครับในประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ยมีหลายๆแบรนด์เลยนะครับอย่างรอบที่แล้วผมก็รีวิวของ โกโก้ในส่วนของจังหวัดพัทลุงนะครับก็แบรนด์โกโก้นี้นะครับก็เป็น คราฟช็อกโกแลตอีกหนึ่งคราฟช็อกโกแลตที่เป็นฝีมือคนไทยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ โกโก้เนี่ยนะครับพวกโกโก้นี้พวกนี้นะครับมันเป็นเม็ดช็อกโกแลตที่ผ่านการหมักแล้วนะครับแล้วก็ผ่านการตากนะครับแล้วผ่านการคั่วแล้วก็ แกะเมล็ดออกนะครับจึงกลายเป็นเมล็ดโกโก้แท้นะครับก่อนที่จะ ผ่านกระบวนการ process ในส่วนของ ไป โม่นะครับเพื่อจัดเรียงโมเลกุลนะครับให้เกิดเป็นช็อกโกแลตนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีการผสมใดๆเลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคราฟช็อกโกแลตแท้ๆแบบ 100% นะครับแบบที่คุณน้ำผึ้งเขาขายอยู่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความขมเข้มหนึบหนับถึงใจแน่นอนนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อไปที่เพจของ Rose Coco Garden นะครับที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ ส่วนของที่จังหวัดระนองนะครับก็ยังรอผลผลิตอยู่ครับเพราะว่าของจังหวัดระนองเองนะครับจะทำภายใต้แบรนด์ของระนองช็อกโกแลตเนี่ยก็จะใช้ช็อกโกแลตที่เกิดและปลูกในแผ่นดินระนองนะครับนี่เป็น point หลักเลยนะครับที่ผมอาจจะทำการตลาดนะครับณจุดนี้นะครับหลายๆคนก็อยากจะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการทุกวันนะครับแล้วก็ร้านโกโก้ตรงนั้นนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใครที่เป็น ผู้สนับสนุนนะครับ ผู้สนับสนุน วิสาหกิจชุมชนของเรานะครับโดยการที่ซื้อต้นโกโก้ไปจากวิสาหกิจนะครับผมก็นำรายได้ส่วนนี้นะครับกำไรจากการขายต้นกล้านั้นนะครับมาสร้างวิสาหกิจชุมชนนี้นะครับเพื่อรองรับผลผลิตนะครับของกลุ่มสมาชิกที่เป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ปลูกโกโก้กับเรานะครับก็จะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับจะเรียนรู้นะครับ learning by doing นะครับในการที่จะทำอันนี้อาจจะหนวกหูหน่อยนะครับนี่อยู่ติดถนนนะครับหลายคนบอกว่าวิสาหกิจชุมชนผมอยู่ไกลไหมนะครับเราเป็นสวนที่ไม่ได้อยู่ไกลจากเมืองเลยนะครับตอนนี้ด้านบนเนี่ยเป็นเสียงของเครื่องจักรนะครับกำลังทำถนน4เลนครับ ก็กำลังจะขยายเมื่อถนน4เลนเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะติดถนนใหญ่เลยนะครับแล้วก็กำลังทำร้านอยู่ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งช็อกโกแลตมาให้ทานนะครับแล้วก็เราจะได้รู้ว่า คราฟช็อกโกแลตเนี่ย ท่าศาลาเป็นแบบไหนนะครับพัทลุงเป็นยังไงนะครับแล้วก็จังหวัดอื่นๆจะมีรสชาติเป็นแบบไหนก็สามารถส่งมาให้ทานกันได้นะครับช่วงนี้ร้องขอของฟรีนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับตอนนี้ห้องน้ำที่จะจัดเตรียมไว้ให้น้องๆนักเรียน มาทัศนศึกษานะครับก็แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ไว้สอนนะครับก็เดี๋ยว เตรียมทำถนนอัปเดตตรงนี้นิดนึงนะครับรอถนนสี่เลนตรงนี้เสร็จเราก็จะเปิดนะครับรับนักเรียนนะครับนักศึกษานะครับโดยเฉพาะเบื้องต้นในพื้นที่จังหวัดระนองก่อนนะครับมาดื่มช็อกโกแลตนะครับมาทานมาเรียนรู้นะครับมาทานช็อกโกแลตมาที่เกิดจากการแปรรูปอาจจะไปเป็นขนมต่างๆนะครับอาจจะเป็นคราฟช็อกโกแลตซึ่งจะให้น้องๆเหล่านี้นะครับได้มีการเรียนรู้มีความเข้าใจแล้วก็ตระหนักรู้ว่า บ้านเกิดแผ่นดินเกิดในจังหวัดระนองของตัวเองเนี่ยนะครับมีสามารถทำช็อกโกแลตดีๆได้นะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับในพื้นที่เราสามารถปลูกเองได้นะครับแล้วก็มีแปรรูปได้ด้วยนะครับและเราก็จะทำการตลาดนะครับโดยให้ทุกท่านลองชิมก็อดใจรอกันหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับในส่วนของวิสาหกิจชุมชนนะครับที่ปลูกไปเมื่อตอนวันที่1กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับก็เริ่มติดดอกละออกผลนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะมีผลผลิต support เพียงพอนะครับแล้วก็สามารถผลิตคราฟช็อกโกแลตดีๆออกมาให้ชิมให้ทานกันได้ทุกคนนะครับก็อดใจรอกันหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ครับก็ทำออกมาสั้นๆนะครับเพื่อจะออกมาขอบคุณนะครับคนที่ซื้อต้นกล้าแล้วทำให้เราได้กำไรมาเพื่อสร้างวิสาหกิจชุมชนนะครับเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมช็อกโกแลตแบบ homemade นะครับซึ่งผมเชื่อว่าครับจะเป็นแรงบันดาลใจที่ใครๆก็สามารถเอาไปเลียนแบบเอาไปทำซ้ำหรือเอาไปพัฒนาต่อยอดของตัวเองได้นะครับแล้วก็ ขอบคุณ โกโก้ของ Rose Coco Garden นะครับที่ส่งมาให้ทานด้วยนะครับก็ที่จากทำคลิปนี้ไว้ออกมานะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็ยังมีสอบถามกันเข้ามานะครับในส่วนของการปลูกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหมดหน้าฝนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะครับดูแลเอาใจใส่ต้นโกโก้ของท่านให้ดีนะครับ หวังว่านะครับทุกคนจะประสบความสำเร็จและมีความสุขไปด้วยกันกับการผลิตคราฟท์ช็อกโกแลตดีๆ ออกมาให้คนไทยได้ทานกัน ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะ ทักทายกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตร้านละนองช็อกโกแลตถ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเชื้อเชิญนะครับ ทุกท่านที่ผมเชื่อว่าทุกท่านเป็นเจ้าของแหละนะครับ เพราะจากการอุดหนุนต้นกล้าไปนะครับ ก็ กำไรหรือรายได้จากตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเงินของท่านก็เอามาลงไว้ตรงนี้ ซึ่งผมอยากบอกว่าวิสาหกิจชุมชนตรงนี้ก็เป็นแรงนะครับ เป็นน้ำใจจากที่พวกท่านสนับสนุนมาทั้งนั้นเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตดีๆนะครับ ก็เจอกันทาง YouTube เนาะ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามทั้งหมด 5,000 คนแล้วนะครับ ขอบคุณที่เป็นแฟนคลับกันนะครับ ผมสัญญาครับ ยังคง commitment นะครับ มี commission passion เหมือนเดิมว่าจะนำสิ่งที่ดีๆนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนำประโยชน์นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของช็อกโกแลตมาแบ่งปันให้กับกลุ่มคนที่สนใจแล้วก็ชอบทำช็อกโกแลตด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเสื้อยืดสวยๆนะครับจาก Rose Coco Garden ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ใส่นะครับ ใส่แล้วดูหล่อดูดีเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ